พระธรรมังบังเกิด พระสังฆังบังเกิด
สวัสดีทุกค น ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาที่ลานพญานาคศรีสัตนคราชแล้วนะทุกคนนะ
เปิดโลกโลกวิทูวิโสธายิ สหัสเนโต
ก็มาดูร่วมงานบวงสรวงวันที่ 3ทุกคนวันนี้
เทวินโท ทิพจักขุง วิโสธายิ
เป็นคืนวันที่3แล้วก็
สหัสเนโต
ตรงนี้ก็เป็นจุดบวงสรวง
เทวินโท ทิพ
ตรงนี้ก็เป็นจุดบวงสรวงจุดที่1นะทุกคนนะดูสวยงามมาก
จักขุง วิโสธายิ สหัสเนโต เทวินโท ทิพ
คือมีจุดบวงสรวงแบบ
จักขุงวิโสธายิ
เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูเรื่อยๆนะทุกคนนะ
ณเปิดฟ้า โมเปิดดิน
ดู
พุทธเปิดสายสิญจน์สมุทรคงคา
เดี๋ยวทุกคนดูก่อน
ทาเปิดป่าหิมพานต์ยะเปิดครอบจักรวาลสามโลกโลกาณเปิด โมเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา จงเปิดหูแก้วตาทิพย์เปิดดวงแก้วธรรมยาน
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะทุกคนนะมา
เปิดอายตนะทั้งหก เปิดรูปขันธ์ทั้งห้า เปิดธาตุทั้งสี่เปิดอินทรีย์ทวารอาการ
ดูทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูจุดบวงสรวงอีกจุดหนึ่งทุกคน
32 เปิดรูป เปิดนาม เปิดทานศีลภาวนา
อันนี้ก็นะทุกคนนะ
เปิดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณ
อันนี้ก็คือจุดที่1นะทุกคนคนที่เขาบวงสรวงแล้วก็คนที่เขาแบบขอแล้วประสบผลสำเร็จเขาก็มาแก้ทุกคน
เปิดบุญกุศลอันมากนัก เปิดทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาลเปิดสารพัดการแก้วแหวนแหลเงินทอง
เราก็จะพามาดูจุดที่ 2วันนี้
เปิดข้าวของแหล่เครื่องใช้
เป็นงานบวงสรวงวันที่3แล้วทุกคนนะตอนกลางวันเขาลำไปละ
เปิดได้เปิดดีเปิดมีเปิดงามเปิดธุรกิจการงานการค้าและการงาน
ตอนนี้ก็คือมาเที่ยวงานตอนกลางคืนมาถ่ายคลิปตอนกลางคืน ให้ทุกคนได้ดูกัน
เปิดให้ได้โชคได้ลาภเปิดให้ได้อำนาจวาสนาอันกล้าแกร่งเปิดตำแหน่งยศศักดิ์บารมี
อันนี้คือจุดที่ 3 ทุกคน ดู ให้ทุกคนดูองค์ปู่
เปิดให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ
พระธาตุพนมบารมี
จงพระบารมีของท่านเจ้าภาพ
บรรยากาศทุกคนบรรยากาศตอนกลางคืนดีมาก แล้วก็สวยมากทุกคนดู
ให้ท่านตกต่ำเปิดให้ท่านสูงขึ้น
ประทานพรชูช่วยอำนวยชัยให้คณะ
ดู
เปิดให้บังเกิด
บุญนำโดย
คนที่เขาขอพร
ความสำเร็จนานาประการ
จากปู่แล้วเขาประสบผลสำเร็จเขาก็มาแก้บวงสรวงวันนี้ทุกคน
ทิพ วัตถุ ทิพ วัตถุ
เนี่ย
ทิพ
เมืองอุตรดิตถ์
วัตถุ
ใครที่
อิทัง
อยากได้โชคได้ลาภก็ขอพรจากองค์ปู่นะ
พ ลัง เอหัตตัง
ใครที่ไม่มีโอกาสมากราบไหว้ก็เห็นคลิปแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานทุกคน
รัตน สัมปโย เตตัสโส พรใดที่ว่าดี
เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดู แล้วก็จะมีจุดบวงสรวงข้างล่างอีกนะทุกคนนะ
พรใดที่ว่าเลิศ พรใดที่ว่าประเสริฐ
ให้ดูองค์ปู่ก่อนทุกคนดู
จงบังเกิดแล้วแก่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและผู้เข้าร่วมพิธีกรรมในวันนี้
ให้ทุกคนดูองค์ปู่สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆทุกคน
กลับไปแล้วให้เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
อาจจะพามาดูจุดบวงสรวงข้างล่าง
มีโชคมีทรัพย์
เป็นจุดที่3อันนี้เขาก็ขอพรขอโชคขอลาภกำลังเก็บทุกคนน่าจะทำพิธีเสร็จแล้วทุกคน เห็นไหม อยู่โซนข้างล่างนะครับ ทุกคนอ่ะ อันนี้ก็เป็นองค์ปู่ชัดๆเลยทุกคน ให้ทุกคนดูคน ก็ทยอยมาเที่ยวกันนะทุกคนดู
นะโม พุทธายะ ในพิธีกรรมพิธีการต่อไปน้อมจิตน้อมใจท่านเจ้าภาพทุกท่าน
พระคาถาชินบัญชรกันพร้อมกันนะคร
เอ่ยวาจากล่าววัต
ให้ทุกคนดูองค์ปู่นะ อ่ะ จะตั้งกล้องให้ดูสวยๆเลยทุกคนมุมสวยๆเลยอ่ะ สง่างามมากองค์ปู่ถูกไฟแล้วแบบสวยงามมากทุกคน
กายะ วาจาจิตตัง อาหังวันทา องค์ปู่ ศรีสัตตนาคา นาคราชเจ้า
ตรงนู้นก็เป็นฝั่งแม่น้ำโขงสปป.ลาวนะทุกคนนะ
วิสุทธิเทวา ปูเช
ซึ่งบรรยากาศดีมากสวยงามมากทุกคนมาใครมาเที่ยวนี่ก็คือแบบ
กายะ
รับรองไม่ผิดหวังทุกคนมาเมืองนครพนมนะทุกคนถึงจะเป็นเมืองเล็กๆแต่เป็นเมืองอบอุ่นน่าอยู่ทุกคน
วา องค์ปู่ พระยาศรีสัตตนาคา
ดูองค์ปู่
นาคราชเจ้า วิสุทธิเทวา
คนก็มากราบไหว้เยอะนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูมุมสูง
ปูเชมิ ตติยัมปิ
เดี๋ยวให้ดูมุมสูงเลย
กายะ วาจาจิตตัง อาหังวันทา
โซนแล้วก็
องค์ปู่
คนก็มาเยอะแล้วก็ตรงจุดนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเดี๋ยวหันมาดูตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งทุกคนเนี่ย
นาคราชเจ้า
ตรงนี้ก็เป็นจุดบวงสรวงทุกคน
วิสุทธิเทวา
อีกจุดหนึ่งที่ถ่ายตอนต้นคลิปทุกคนจุดนี้น่ะ
ปูเชมิ เมตตัญจะ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูให้ดูบรรยากาศริมโขงด้วยทุกคน
มหาลาโภ ปิโยนาคะ
ดูบรรยากาศริมโขงทุกคนสวยงามมากเลย
ข้าพเจ้าปริตัง ข้าพเจ้า
ให้ทุกคนดู
เอ่ยชื่อนามสกุล
ตรงนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะทุกคนนะสปป.ลาว ให้ดูองค์ปู่สวยๆ
บริหารห้างร้านและธุรกิจที่เราทำอยู่สำเร็จ กาละบัดนี้ ลูกหลานทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมา น้อมนำ
เดี๋ยวจะพามาดูทุกคนงานวิธีบวงสรวงจะพาทุกคนมาดู
เจ้าพระเขียน บายสีต้น เปิดบารมี บายสีบัลลังก์ บวกนาคบาล บายสีเทพ บายสีพรหม บายสีปากทาง บายสีนาคราช ประธานทรัพย์ ผ่านมาโพ ผลไม้นานาพันธุ์ ไข่ต้มขนมหวาน น้ำดื่มน้ำสี ธัญพืชบรรดามี
มามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพพิสัตตาสัพพิปานาสัพพิภูตาจะเทวราสัพพิปัทรานิปัสสันตุมากินสิปาปมาขมา
มาพลูบุรี พวงมาลัยมงคล น้อมนำมาถวาย สักการะบูชา ต่อองค์ปู่ พญาศรีสัตตนาคา นาคราชเจ้า
อัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริง
พร้อมด้วยบริวาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านทุกพระองค์ ที่ได้เอ่ยนามก็ดี
สัพปนิอาหิวิชิกาตตปฏิอุณังนาปิ
มิได้เอ่ยนามก็
บรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยมากทุกคนดูมุมไกล ฝั่งนู้นก็เป็นสปป.ลาวนะทุกคนนะบรรยากาศสวยมากเหมือนเมืองนอกเลยตอนกลางคืนนะทุกคน ใครที่มาเที่ยวนครพนมรับรองไม่ผิดหวังอาจจะให้ทุกคนดูฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวที่เห็นไฟอยู่ทุกคนเนี่ย อันนี้มาตรงมุมด้านหน้าขององค์ปู่ให้ดูสวยๆเลย
เปิดโชคเปิดลาภ
สวยมากทุกคนมุมนี้
เปิดบารมี เปิดดวงเศรษฐี เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดความโชคดี
นะ
และเปิดความสำเร็จมี
ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยทุกคนเด้
ทั้งการงานการเงิน กิจการร้านค้า
อ
ธุรกิจนานา
เนี่ย
ขอจงความสำเร็จ
ถ่ายมุมสวยๆขององค์ปู่ให้ทุกคนดูเลย
มียอดขายทะลุหมื่นล้านทะลุแสนล้าน ทะลุล้านล้านบาท
สวยงามมากทุกคน
ภายใน3 วัน 7 วัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พุทธังจงประสิทธิ
อาจจะให้ทุกคนดูเต็มๆ1 นาทีเลยตรงนี้
ธัมมังจงประสิทธิ
ให้ทุกคนดูแล้วก็อธิษฐานเลยทุกคน
สังฆังจงประสิทธิ จงประสิทธิ ด้วยพระคาถา นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ นะมะพะทะ นะชาลีติ เมตตาคุณัง อะระหังเมตตา จงบังเกิดเป็นนักเมตตา มหานิยมแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ในการบัดนี้เป็นต้นไป
ใครที่เห็นองค์ปู่แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเอานะทุกคนนะช่วงท้ายคลิปแล้วนะใครที่มาดูคลิปย้อนหลังก็อย่าลืมกดติดตามกด
โยโทโส โมหจิเตนะ พุทธัสมิง ปาปะกะโต
แชร์กดไลค์ให้แอดด้วยนะทุกคนนะ
มะยา ธรรมัทเมกตัง
ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เฮงๆปังๆถูกรางวัลที่1เป็นมหาเศรษฐีนะทุกคนนะ
โทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต โยโทโส โมหจิเตนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะถ้าผิดพลาดประการใด
ธัมมัสมิง ปาปะกะโต
ก็ขออภัย
มะยา
FC ทุกท่านไว้นะตรงนี้ด้วยเดี๋ยวแอดก็จะพยายามพัฒนาคลิป
ธรรมัทเมกตัง โทสัง
ให้ดีขึ้นยิ่งไปนะทุกคนนะใครที่กด
สัพพะปาปัง วินาศสันโต
แชร์กดติดตามก็
โยโทโส
ขอบคุณมากขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ
โมหจิเตนะ สังฆัสมิง ปาปะกะโต